อ้อมไปอ้อมไปเฮ้ยอ้อมไปงั้นเอาทันเดอร์เลย เออ ตายปะวะเออตายวะ
Bloodlust.
มีผ้าไหมมีผ้าอย่าวิ่งจะโดนนั่นไง
มี
ตีเลยตีเลยตีเลยตีเอาวิ่งมารอดแล้วรอดแล้ว โดนโกไอ้น้องโดนโก
Smackdown. Double tap.
แค่ผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็พี่โลฟินโง่ๆทุกคนในโหมด ซี เอ็ม นะ ผมเล่น carry เมื่อกี้มีเรื่องไปแล้วนะ ใจผมอยากเล่นเอลเดอร์จอเกาะนะ แต่เดี๋ยวดูก่อน เขามีซิมผ้าเขามีแบบแยกล่าง เราจะต้องออก hyper เปล่า แต่อยากเอลเดอร์จอเกาะเอลเดอร์จอเกาะแม่ง
ศัตรูหายไป
เป้าหมายไม่พุ่งชน เฮ้ยมันถางป่าแล้วอ่ะ เฮ้ยเอาได้นะพี่ไปลุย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  ถึงไหม แค่หนึ่งแค่ skill หนึ่งเท่านั้น ไปสวยได้อยู่มั้ง โอเคอันนี้ตาย
Serial killer.
ยิงเลยยิงเลย ไม่ถึงวะพี่ เกือบเกือบให้มันหันมามองหน้าโผล่เลยหันมามองหน้ากูอะแม็กดาว
Ultimate Warrior. Smackdown. Double tap.
แย่ละ วิ่งเลยวิ่งกลับบ้านเลยน้อง แล้วมันยังไม่หกโอเคมันเพิ่งไปสามไม่ต้องกลัวงั้นนะ งั้นพี่ไม่กลับให้อยู่ต่อ สัญญาเลย พี่ขอกลับมานะพี่จะกลับบ้านปะ ป้นเหรอป้นกลับมาไว้ก่อนสวย ตรงกลางไหวไหมวะนั่นน่ะ เฮ้ย กูหมิ่นเขาอ่ะ
Massacre.
โอ้เรามินอ่ะ โอ้สงครามยังไม่จบเรานับศพทหารแล้วอ่ะ
เออเนี่ย พร้อมลุยฮะลายยังไม่หกอ่ะเราลุยต่อได้ใครก็ได้ทันเดอร์มันไปยืนยันนู่นแล้วเราเอามันไม่ได้แล้วนะ
ดูทันเดอร์ทันเดอร์ทันเดอร์กลัว หวาดกลัวเราอ่ะ
หรือว่ามันหวาดวะ เฮ้ยมันเอาเพื่อนมา กูยิงเลย เราแลกก่อนเราแลกก่อนเซมผ้ากำลังมาถอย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  ถึงไม่ถึงมันไม่ถึงมันไม่ถึงเออวิ่งยาวพี่วิ่งไปวิ่งยาววิ่งยาวเต่ามา กูสวน กูเลย อ่า skill แล้ว skill แล้วเอาเชี่ยมีวาด ตายเปล่าวะ เรียบร้อยหลังหัก
Legendary.
มาทันเดอร์ทำไมทำไมทำไมยิงเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันจะล่างบอมมาเคาะว่ะ
มันก็ทำเกินไปเดี๋ยวพี่มานะ
อ่าผมจะกลับมากัน ลาเบอร์สาม ไม่กลับดีกว่ากูเปรี้ยวจัดสั่งยาต่อ ยังฝากเอามานามาให้สักขวดนะ ตังเหลือไหม
ได้ได้มีอยู่มีอยู่
ที่ทันเดอร์อ้อมแน่เลยกูไปละก็โล
ระวัง
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนมานาวางไว้ก่อน วางพื้นไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บ ค่อยเก็บมากิน มาขนาดนี้แล้วผมน่าจะมุ่งหน้า เอลเดอร์แล้วทุกคน
ศัตรูหายไป
บอกเพื่อนก่อนว่าศัตรูหายไป เก็บมานาพี่แป๊บ ยังจำตอนนั้นได้ที่ผมให้อะไรพี่แป๊บขวาน
อ่าไอแอปเปิลเอาขวานขวานเออใช้จนจบเกม
แต่พี่คือใช้ยันจบเกม พกไว้ยันยันจบเกมเลยแบบเป็นยังไงว่าเครื่องเครื่องประดับเงี้ยของชำร่วย
แทนใจ
เฮ้ยเอามาที่พี่เอามันเออลานี่แหละ อ๋อมันมีอ๋อไอ้นี่มันอ้อมหลัง
Fabulous!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูซื้อเกิดไปเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันจะฆ่าพี่ครีมเดี๋ยวก่อน วิ่งดีๆนะเผื่อมันวาด
ว่าทำไมมันมันกล้าหาญชาญชัยจัง
ใช่มันมันอ้อมหลังมา แล้วมันจะได้พี่วะเรียบร้อยพี่ครีมกูไม่รอด
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
ยังดียังได้แลกไว้อะต้องหวาดพกหวาดมาแล้ว
เออ พี่เอาหวานมาแล้วเนี่ย
มันน่าจะกดเหตุมั้งเมื่อกี้ โอ้มีดับเบิลด้วยมึงเอาเรื่องเกิน
Ain't nobody killing that tower but me.
ต้องเล่นระยะหน่อยว่ะเกมนี้กูออกไอ้ธนูนั่นไว้ดีไหมวะ เพิ่มระยะตี เอ้ยมันทำอะไรวะเมื่อกี้มันวิ่งมาปากวาดอะ
Homicidal!
โอเคเซมผ้ากลับไปแล้ว โอ้มันมีรูนเฮดด้วยเฮียน่ากลัว
ศัตรูหายไป
นั่นกลัวแล้วเหรอ
ใช่กว่าแต่มันเฮดมาฆ่าผม มึงทำไมวะมึงทำไมมึงทำไมเอากูให้ชุดใหญ่เลยเอา ไม่ตายแต่ต้องกลับบ้านอะ อยากจะวิ่งมาช็อตไง
นิดเดียวเมื่อกี้
ซูมมันเป็นเวทไง มันเลยไอ้นี่ ลบเกาะพี่ไม่ได้มีผลอะไร
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
ว่าจะยิงธรรมดา
อย่าฆ่ามันมันยังไม่หก แต่ลึกแล้วพี่ลึกแล้วลึกแล้วลึกแล้ว เซมผ้ามันเอาเรื่องนะ
ถ้านนท์บอกอยากฆ่าพี่ก็เข้าเลย
ผมว่าเซมผ้ามันจะเป็นภัยร้ายอะ มันไล่ฆ่ารัวๆเลยวะ ต้องมีสินะระเบิดร่างปลอมอะ
One of your structures is under attack.
มันหกแล้วอะ แล้วสโลมันได้ไหมถ้ามันแหลมมาอีกอะไอ้ทันเดอร์ถ้ามันจะเดินมาช็อตอะ
ได้
สโลลบเกาะแม่ง ว่ารอบนี้ไอเซมผ้ามาล่าง เอาอยู่กลางว่ะ ที่มันเปรี้ยวจังวะทันเดอร์ เฮ้ยเซมผ้ามา ตายป่ะไม่ตายป่ะ เอาบอมบอมได้ป้อมอยู่
ต้องยิง
เฮ้ยเฮีย เรียบร้อยลูนวอล์ก
โอ้โห ยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ตัวที่พี่ทีมตีอะตัวจริง มันลูนวอล์ก
เมื่อกี้เราสามคนยืนติดมุมด้วยนะ
อืมก็ยืนอยู่ซอกเดียวกัน ยี่เซมผ้ามัน อันตรายอะไรเงี้ยมันแอบคาบแอบอยู่ไหนวะเนี่ย เช็คซอกป่าก่อนโอเคอันนี้ไม่มีแต่ป่าขวาเนี่ย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เดี๋ยวมันดีนาแล้วพี่ช่างมันนะมันดีนาแล้วไปแล้วไปแล้วกูไปจากเลนนี้แล้ว นู่นนู่นนู่นเซมผ้าอยู่กลาง
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด
Massacre!
กูยิงเลย
นั่นแหละอย่างนั้นแหล
ตาย
Double tap.
ะ
มันอยู่ข้างๆมันอยู่ข้างๆระวัง
มาเพื่อการนี้โดยเฉพาะอยู่แล้ว
เฮ้ยนี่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 โดนก๊อปโดนก๊อป เชี่ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยทันเดอร์เฮ้ยทันแฮมเมอร์แฮมเมอร์
Serial killer.
ลาม กูยิงให้อยู่เพื่อนกูยิงอยู่กูยิงอยู่กูยิงอยู่แต่กูยิงไม่เข้าอ่ะ เอาทันเดอร์มาเอาทันเดอร์แทนทันเดอร์แทน เฮ้ยมองไม่เห็น เฮ้อ เพื่อนได้ไหมน่ะ เออ พี่คิมเลือดเด้งไปแล้วนะระวังนะ วิ่งเลยวิ่งเลยมันเกิด
สู้สู้สู้
แฮมเมอร์มาแฮมเมอร์มาเดินทางนี้ทางนี้
เอาไม้นะ
ว่าตาย อ่ามีแวะตัดรูนด้วยอ่ามีหันไปมองอีก อ่ะแล้วอะไรมันเด้งไปได้ไงแท็บเล็ตอ่ะอ๋อเพื่อนแท็บเล็ตให้
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
อ่ายื้อชีวิตจริง
เฮ้ยนี่ไอ้เฮียมันอยู่ข้างหลังเพื่อน กูยิงสวนด้วยกูสวนด้วย
ๆมันยิงมันยิงมันเออกระตุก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 เออ
อ้าวไอ้หนุ่มโดนสโล
Double tap. Nemesis.
มานานหน่อยปะ โอ้เฮียมีระเบิดอีก มันมีไปแอบวางระเบิดตรงไหนว่าแบบเป็นกระจุกกระจุกไหมเนี่ย
ต้องมีต้องมีพี่ว่าต้องมี
One of your structures is under attack.
น่าจะเป็นรูนไหม
ไม่รู้ไม่กล้าไปเลย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮ้ยเฮีย แม่ง
เดี๋ยวหาพี่เลย
เพื่อนถีบออกให้ได้อยู่ว่า สวย แย่ละแย่ละแย่ละ
ใส่ผ้าคลุมให้เมดเบนไปแล้ว
โอ้ยเฮ้ยถึงอีก ตัดสโลได้
Massacre!
เฮ้ยเฮ้ยมัน ตายไหมนั่นอ่ะ เออสวย อย่าให้มันเคาะพี่ทีมหนึ่งเออมันตายแล้วนะมันปิดหน้ากากมันตายแต่เพื่อนจะโดนทุบตาย เออหลังเข้าระวัง
เด็กๆไปน้อง
แม่งมันชอบโผล่มาแบบผีหลอกอะไอ้เหี้ยไอ้เซมผ้า
เก็บผ้าเออ
อยู่แม่งโผล่มามุมมุมเนี่ยกดเห็ดมา แล้วกูบ้าบวก บี เค บี งานนี้คือยืนสู้เลยอะไม่ต้องกลัวเลยเซมผ้าเนี่ย ก็จะเอาเลยเหรอวะมึงจะขึ้นเลยเหรอ
บินบินปักปัก
แบบป้อมล่างดีกว่าปะ เอนจิเนียร์บิง
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มันจะออกทาฟ้าวะนะเซมผ้า เมฆกูโดดใส่เลย เฮ้ยยี่สิบห้ามันหายไปไหนแล้วอ้อมหลังหากูปะเนี่ย นี่ไง
เอ้ยนี่ไง
เรียบร้อยไอ้น้อง เฮ้ยตีสู้ แม่งอ้อมหลังจริงด้วย
ผ้าคลุมผ้าคลุม
เฮียก็มันหายไปไหนไอ้ห่ามึงอ้อมกดเห็ดเด้อ แล้วมันอ้อมมาทางไหนวะมันอ้อมเข้ามาตกตรงกลางเนี่ยวิ่งอ้อมไป
ทางว่า
ไอ้เฮียนี่ร้าย อืมครึ่งหลอด
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
Legion have
Destroyed a Hellborn tower.
แย่แล้ว
กลับเลยไหม
รอดอยู่รอดอยู่จะสวนให้ด้วยเนี่ย ตัวไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแม่งเอ้ย แล้วมันถึงได้ไงวะ
ใส่ผ้าคลุมให้ไม่ทันด้วยนะ
บี เค บี นี่คือยืนแรก ยืนแรกเลย มันก็ดักฆ่าเก่งนะไอ้เหี้ย เฮ้ยเปิดกันแล้วตรงกลางเฮ้ยมันคาฟ้านะ เฮ้ยเมโดเข้าไปตายนะนั่นนะ เหี้ยตัวไหนตัวจริงวะนะ
ล่อมือแหกซองแตกกันไปเลย
โอ้เหี้ยโดนคู่อีก
Massacre!
แล้วมันอ้อมหลังเห็นไหมนะมันพกเห็ดกดกดหลังไว้นะข้างหลังอะ
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
ไอ้นี่นี่แม่ง เดี๋ยวพี่ออก
มันต้องมีวา
ไอ้นี่ก่อน
เจอเขาอ้อมหลังไปเฮ้ยเมดตีตาตีแต่บ้านแล้ว
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องสองอัดฉีด
มันไม่มีใครตายเลยเฮีย
พี่จะเอาระเบิดตัวปลอมแบบ
แล้วบิงเยอะด้วย
พินตีแล้วปะ
The Hellborn have destroyed a Legion tower. Double tap, Nemesis.
ดับเบิลไง ไปทางนั้นอะ กูอยากฆ่ามันนะเพื่อนหามันดิ เฮียแม่งเดี๋ยวแม่งอ้อมหลังอีกไอ้เฮียเซมพาด น่าจะอ้อมฝั่งเนี้ย
ต้องอยู่หลังแบบหลังมาก
คือมองไม่เห็นเว้ยคือผมไม่เห็นตัวมันถ้าผมเห็นผมก็จะโผล่ถ้าผมโผล่ไม่ได้เลย น่ะโผล่แล้วบิงด้วย
ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอฮะ
เฮียเฮดอีก
A Hellborn barracks has been destroyed.
กูตีบ้านแล้ว
A Hellborn barracks has been destroyed.
จะได้ไปเคบีแล้ว ปั๊มล่างปั๊มล่างเพื่อนปั๊มล่างเออมันนันตีไปแล้ว แล้วใครยังทะลึ่งอยู่วะน่ะ
ๆปลอมไหมอะ
เอาล่างปลอมเอาล่างปลอมล่างปลอม เยี่ยหวานหมด กำลังจะซื้อเลยพี่คิมซื้อต่อหน้าต่อตา เฮ้ยสโลมันดิพี่สโลมันดิ ได้แค่นั้นวะ ถ้าไล่มากกว่านี้ เพื่อนมันมาแน่ เออกูอยากตีอ่ะ กูอยากได้ บี เค บี ก่อนไม่ได้หรอวะเพื่อน เพื่อนเอ้ย ถ้ามันมานี่ตายห่าคู่เลยนะมืดก็มืด
<laughs> เป็นยืนเป็นหวานให้มา
นี่ไงมาจริง
Kongor has been slain.
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหว้โรนัลโดยังเคารพมึงจบไปดีกว่าต้าอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
แล้วแม่งเก็บรูน เก็บรูนวอลอีก
มันจะดวงดีขนาดนั้นวะ
ได้วะทันเดอร์เฮ้ยเดินทางนี้ด้วยเพื่อนเอาดิเฮียเออ กูเจอระเบิดได้ยินเสียงระเบิด ไอ้ที่นั่นยังไม่โผล่นะ คีบีรีบมาไอ้น้อง รีบเข้าตัวรีบเข้าตัว อุ้ยสะท้อนไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮียโดนตัน เฮ้ยมี บี เค บี อยู่มี บี เค บี อยู่ อ้าวไอ้หนุ่ม กูมี บี เค บี ไอ้น้องรอบเนี้ย
Payback's a bitch.
ค่ะ
เฮียมันซื้อเกิดมันซื้อเกิดมันซื้อเกิดซื้อเกิด
มันบ้านมัน
เฮ้ยเฮียมันบิงมามีวาดอีกอ่ะ เฮ้ยสวยพี่คิม สู้เลย
Serial killer.
มาเฮียมันอยากให้กูตายตายก็ได้ว่าไอสัตว์ มันมีวาดบนเขา
ระวัง
เอาพายุเต่าไอ้เหี้ยดีนะเต่ามันยื้อชีวิตกูไว้
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เฮ้ยแฮมเมอร์ถ้าแฮมเมอร์ว่ะไอสัตว์มาดิเอาดิเอาเอา เอา เฮียตัวนี้เดือดกว่าวะ
เออ
อ้าวโดนแต่ไม่มีทาฟ้า แก้หวาดอย่างบนเนี้ยมีหวาด โอ้เฮียทันแฮมไอทันเดอร์มันกินมอแล้ว
ดีนะกูเกิดกันเวทใหญ่เมื่อกี้
มีรูนไหม เฮ้ยดับเบิลในนบ ไม่ให้เกาวะ นี่นี่มันมาแล้วมันมาแล้วไอ้เฮียนี่มาแล้วพี่คิมเตรียมกดบาเรียกดลบเกาะใส่มันนะ ไอ้เฮียทันเดอร์เปรี้ยวด้วย ไปบนไวจังวะ ให้มันบวกนู่นกันอยู่ มันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว เฮียกลัวแม่งอ้อมหลังอีกวะ เฮ้ยกดคิวบี เฮ้ยอยู่บนแล้วอยู่บนแล้วเซมผ้าอยู่บนอยู่ผ้าอยู่บน เมอร์ไปคิวบีแล้วด้วย สวย อ้าวกูยิงกระตุกไง
A Hellborn barracks has been destroyed.
โอ้ยตัว นี้มันแม่ง
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงยิงอยู่ยิงอยู่เรียบร้อย
Double tap.
จบ จี จี ทุกคนเกมนี้ฟิน
Massacre! A Hellborn barracks has been destroyed.
โง่ๆประมาณ นี้ผมฝากกดไลค์ subscribe ประจำเนื้อเจอใหม่คลิปหน้าให้ขออภัยเกมนี้ก็มานี้ ไม่มีอะไรมากครับบวกอย่างเดียวเฮีย ไปแล้วไปแล้วบายครับ